กลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา 3 วัน ช่วงนี้เราสองคนทำงานกันทั้งวันแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาวิธีการทำแกงเลียงมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำแกงเลียงไปกินที่ร้านค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศในการเติมของหลาย ๆ วัน เพราะว่าแม่ค้าถ่ายคลิปไว้เยอะมาก แต่ยังไม่มีเวลาตัดต่อคลิปให้ทุกคนได้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน มาเริ่มดูวิธีการทำแกงเลียงกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะตั้งหม้อนะคะ เทน้ำลงไป หม้อเราก็จะใช้หม้อเล็กๆสำหรับทำกินกัน2คน หลังจากนั้นเราจะเอาเครื่องที่เราตำเอาลงไปต้มค่ะ มีหอมแดงพริกไทยกะปิแล้วก็พริก3เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่บวบลงไปค่ะ แล้วก็เห็ดฟาง เห็ดออรินจิค่ะ สำหรับแกงเลียงนะคะ ทุกคนใครจะใส่ผักอะไรชอบกินผักอะไรสามารถใส่ลงได้หมดเลยค่ะ แต่ของเราก็คือชอบกินผักแค่นี้ค่ะ แต่จะเน้นเห็ดเพราะว่าชอบกินเห็ด เสร็จแล้วใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะทุกคน กุ้งนี้ก็จะแกะเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ แช่ฟรีซไว้ คนๆปิดฝา แล้วก็รอเดือด พอกุ้งสุกนี่เลยค่ะ จะใส่ใบแมงลักเพิ่มความหอมปิดท้าย เห็นใบแมงลักช้ำๆดำๆแบบนี้ไม่ได้เสียนะคะทุกคน แต่แม่ค้าเอาใบแมงลักไปแช่ฟรีซค่ะ เก็บไว้ถนอมไว้เอาไว้ให้กินได้หลายๆวันเนาะ พอเอาลงไปต้มแบบนี้ก็น่ากินเหมือนเดิมค่ะ อร่อยด้วยแล้วก็หอมด้วย เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงเลียงกุ้งสดของเราทั้งอร่อยได้สุขภาพ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้พากย์เสียงอาจจะมีเสียงอื่นรบกวนเข้ามาด้วย วันนี้แม่ค้ามานั่งพากย์เสียงอยู่ที่ร้านค่ะ อาจจะมีเสียงลูกค้าหรือว่ามีเสียงรถวิ่งผ่านหน้าร้าน ปกติเราจะไปนั่งพักที่บ้านค่ะ แต่ช่วงนี้งานยุ่งก็เลยเอางานมาทำที่ร้านด้วย มาค่ะ มาดูกันต่อที่ร้าน หลังจากที่ของมาลงพ่อค้าเขาก็รีบไปแกะของเพื่อที่จะเอามาเติมในร้านค่ะทุกคน หลักๆก็คือจะมีพวกกระปุกสีขาวแบบนี้ค่ะ ที่โชว์ไปเมื่อกี้มีทั้งกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ มีช้อนแถมให้ด้วยค่ะ แล้วก็กระปุกแพ็คคู่ ส่วนตรงนี้เป็นกระปุกออมสินลายสวยๆเลยค่ะ รอบนี้มาเยอะด้วย มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีครบเลยค่ะ แล้วส่วนตรงนี้เป็นตะขอฮุกค่ะ ตะขอห้อยของยี่ห้อดี ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเลยค่ะทุกคน กาวแน่น แล้วก็ห้อยดีด้วย รับน้ำหนักได้เยอะ แกะของข้างนอกกันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาของมาเติมข้างในร้านค่ะทุกคน วันนี้ลูกค้าเยอะมากค่ะ เราต้องรีบเติมของแล้วก็อัดของ เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาพักกินข้าวค่ะ นี่ตรงนี้พ่อค้าเขาเติมตะขอเสร็จแล้ว ส่วนตรงนี้แม่ค้าก็จะมาเติมกระปุกต่อ กระปุกพวกนี้นะคะทุกคนเป็นกระปุกอเนกประสงค์มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แม่ค้าก็จะชอบสั่งเป็นสีขาวซะส่วนหลักค่ะ ส่วนใหญ่เลยแม่ค้าจะเน้นสีคลีนๆค่ะ เพราะว่าขายดีค่ะ ลูกค้าชอบ แล้วส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋า handmade ที่แม่ค้าสั่งจากกลุ่มแม่บ้านให้กลุ่มแม่บ้านเขาทำให้ค่ะ เห็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้ขายดีค่ะ ทุกคนแอบขายดีกับคนสูงวัยคนมีอายุค่ะ เขาจะเอาไปใส่ยาใส่ของจุกจิกอะค่ะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ เป็นรองเท้าใส่ในบ้าน เป็นรองเท้าฟองน้ำแล้วก็รองเท้าแตะรองเท้าคีบค่ะ รอบนี้ก็สั่งมาเยอะ จริงๆของมารอบนี้เยอะมากนะคะ ทุกคนแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดค่ะ เพราะว่าจะถ่ายแค่ของหลักๆให้ดูเนาะแล้วก็เติมแต่ของหลักๆให้ดูค่ะ ช่วงนี้ของก็จะลงเยอะแล้วก็ลงทุกวันเลยค่ะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะเป็นลังที่ของมาลงเราจะไม่ได้เก็บไว้ค่ะ เราก็จะบริจาคให้กับ ใครที่ขับรถผ่านไปมาอยากได้มาขอเราก็ให้หมดเลยค่ะ และในส่วนของวันนี้ปิดร้านกลับบ้านไปพ่อค้าก็รีบเปลี่ยนชุดตั้งฉากไลฟ์สดขายเสื้อต่อเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้พ่อค้าก็ค่อนข้างขยันแล้วก็มุ่งมั่นมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูอีกค่ะ